มอบค่าน้องมอบค่าน้องครับปื๊ดยอดเท่าไหร่ยอดเท่าไหร่
ครับผม ครับผม ครับมัน 6,500 บาทครับ
6,500 บาทมาโอเคพี่น้องมอบค่าน้องแล้วจับสลากครับมาวันนี้สรยะได้รับเกียรติ
มาจับสลากใครจับก่อน มา
ทำสลากด้วยนะครับปาดเอาแล้วครับเอาครับ
คอนมันเด้อ
ขอให้มันมาเนอะเอา มาพี่น้อง
เบอร์ 3ครับ
ก็ขอสวัสดีนะครับผมเอ้
เบอร์3ครับผม
ยเบอร์3อ่ะ นะครับคลิปนี้วันนี้เราอยู่ที่บ้านเขาโต๊ะนะครับ
น็อตเบอร์อะไร เบอร์ 2ว่าแล้วเบอร์ 2จริงด้วยเบอร์3 ครับเหมือนกันไหม
บ้านเขาโต๊ะตำบล บักได
ผมเบอร์ 3 หนู
อำเภอพนมดงรักสุรินทร์นะครับ
อยู่มุมนู่น
วันนี้4คนนะครับคนละ 1,625 บาท
ครับมา
รอลุ้นรอติดตามพี่น้อง มีของใหญ่ได้ลากกันแน่นอนนะครับผมวันนี้แบบอบอุ่นอบอุ่นครับ ไม่เยอะแต่ว่าอบอุ่น เตรียมตัวกันลงกันแล้วครับ เตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วครับสัญญาณกำลังจะมา พร้อมแล้วจวดมาบอมจวดอ้าวช็อตเด็ดชาแรกครับพี่น้อง บัตร 1,625 บาทนะครับมา บ้านเขาโต๊ะบ้านเขาโต๊ะตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักสุรินทร์นะครับช็อตเด็ดชาแรกเป็นยังไงครับแห่แรกแห่แรก มีใครโดนอ้าวเอาดูครับดูครับบึ๊บบึ๊บ มีใครโดนใครโดนบอมนะ มาสองคนทางนี้มีคนโดนแท้ครับน็อตโดนครับน็อตโดนไปหนึ่ง เปิบบอมโดนลากไปแล้วครับบอมโดนลากไปแล้วครับไอ้ยาไอ้ยา มามามาฮึบฮึบฮึบเป็น โอ้โหเอา ฮึบเอาแล้วครับยังดึงไม่ขึ้นครับมีตัวใหญ่ลากไปโน่นครับตัวใหญ่เป็นโอ้ยเอาสอง แล้วครับปอดเอา มาเอาทางนู้นก็ขึ้นครับมา ปืดพี่น้องเอา ฮึบ ฮึบมา ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมโอ้โอ้เอาแล้วครับ <laughs> เอาแล้วครับขึ้นไม่ไหวครับพันทุนอีกโบดเอาเต็มไหมเนี่ยเต็มไหมเนี่ย <laughs> เอาละครับพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้โอ้ตัวใหญ่ด้วยมาโดนตัวใหญ่ด้วยมา โอ้เต็ม ฮึบไหวไหมไหวไหม ฮึบฮึบฮึบโอ้ยอะไรข้างล่างน่ะโอ้ได้ของหนักด้วย <laughs> เอา เสียงเชียร์แซวซ่าอยู่ครับเอา ตรงนี้ก็2-3ตัวอยู่ครับ นี่ครับชาแรกครับชาแรก เอาชาแรกครับ เล่นตรงกลางกันไปก่อนพี่น้อง ปลาอยู่ฝั่งครับปลาอยู่ฝั่งเพราะว่าโพรงมันเยอะครับ โพรงเขาฝั่งเต็มเลย มา ชาสองน็อตชาสองมาแล้วครับ ชาสองจะซูมยูมไหม
ไอ้วนจะหลุดแล้ววนจะหลุดแล้ว
มา นี่เล่นปลาหนังก่อนพี่น้องปลาเก็ดน่าจะอยู่เลาะฟางครับ
น็อตทำไมมันอยู่ในน็อตนะ
ปึ๊บปึ๊บมันไม่มีตมครับ
เอาเชือก ใส่จ้องตลอดทำไมนั่น
ทุนมันลอยทุนมันลอย เอาลุดเอาไม่อยู่ลุด ปึ๊บมาไหมมาไหมมันเข้าโพรงหมดแล้วมั้ง ปึ๊บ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  ปลานินปลานิน3-4ตัวไปแล้วครับ ปลานินนะครับ โดนอีกแล้วครับเมื่อกี้โดนปลานินอันนี้โดนบึกหรือเปล่าครับ ปึ๊บมาอีกตัวแล้วครับผม เป็นบึกครับตัวนี้บึก ใส่ประมาณนี้ครับ3 โล 4 โลได้มั้งครับ เอาเฮ้ยพี่น้อง ผมเหมือนจะโดนนะครับผมมันจะโดนครับ มีกึกมีกึกอยู่ครับ โยกครับโยกครับเป็น เอ้ยโอ้ยี่สกครับผม เริ่มเจอแล้วครับ อ้าวแหนมเย็น แหนมเย็นนะครับกำลังจะลงแล้วครับ จวด สีชมพูครับหวานเจี๊ยบเปลี่ยนมือแล้วนะครับเปลี่ยนมือแล้วครับ เขาซื้อขายกันในราคา 1,100 บาทครับ <laughs> น็อตโดนอะไรอีกเบิร์ดอ้าวนิน3สวาย1โดนเรื่อยๆอยู่ครับโดนเรื่อยๆอยู่ครับ อ้าวแหนมเย็นนะครับขึ้นมาแล้ว โอ้สวายตัวหนึ่งอยู่ครับ ปึ๊บปึ๊บแหนมเย็นแหนมเย็นแหนมเย็นโอ้ย <laughs> เออเอา แหนมเย็นได้บึกเฉยอะพี่น้องบาด เอาเดินมาดูใกล้ๆครับแหหมานครับ ซื้อเมื่อวานวันนี้หมานเลย แหนมเย็นแหนมเย็นโอ้ ครับเป็นบึกนะครับ2 ตัวเลยครับโอ้คนเดียวได้2 ตัวชาแรกก็โดนไปตัวหนึ่ง เห็นเม็ดเม็ดอยู่ครับของน็อตครับเข้าไหม ปลาอะไรครับ นินหรือเปล่า ปึ๊บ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 ตัวใหญ่หรือเปล่าครับตัวใหญ่หรือเปล่าครับ ปึ๊บปึ๊บ มามีทางอยู่ครับ ยิวโอ้ยว้าวพี่น้อง เด็ดเลยครับวานปลาได้ครุโอ้ โอ้ปลามีหูหิ้ว ปลาครุปลาถัง อ้าวใส่ปลากลับบ้านพร้อม <laughs> นู่นครับ ปลาถัง เอาแล้วครับ มุมนี่แหละเริ่มเข้ามุมกันแล้ว ต้นปลาให้เข้า โพรงนะครับแล้วก็เริ่มไล่ครับ
พี่มน
ฮะ
เดี๋ยวผมทำให้ดู
เมื่อกี้นัด เอ้ยบอมดึงแหไหมเมื่อกี้นี่
ดึงเนี่ย
โอ้มันโยกตัวนี้ครับเมื่อกี้เลย เฮ้ยดึงแหไปแล้วครับยา ดึงแหไปแล้วครับ
ใจเย็นๆ
เอา อะไรเข้ามุมแล้วเข้ามุมแล้ว เริ่มเดือดกันแน่ครับถ้าเข้ามุมนี่ เริ่มไล่นะครับเริ่มไล่นะครับ มีแท้พี่น้องโอ้โห โอ้ยสวายตัวนี้สวาย เฮ้ยยะเฮ้ยยะเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยาโอ้
เสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ยโอ้ ย
อย่าเสียงดังครับอย่าเสียงดัง
จุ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 
เสียงดังอย่าเสียงดัง
ดูทางนู้นทางนู้นก็เม็ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ว้า เอา ทีนี้ก็ไล่เลยพี่น้อง ครอบแล้วก็ไล่ ดูครับดูครับ ตรงกลางเต็มเลย นู่นครับฝั่งนู้นก็เข้าแล้วน็อตก็เข้าแล้วนะครับ เอาตรงนั้นเป็นท่าน้ำด้วยครับหรือไม้ ออกน่าจะเยอะนะ เอาเห็นตัวอย่างแล้วขอมั่ง เอารอลุ้นครับมุมไหนจะเด็ดกันครับ พี่น้องไกลเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ ใกล้จะปิดแหได้แล้วครับ ผลประกอบการเห็นบอกว่ารากเยอะ ดูทางนู้นครับโอ้ทางนู้นก็กุกกักกักกักดู สวายเต็มบึ๊บเลยน็อตว่างั้น เอา อันยะกันแน่นอนครับโอ้ทางนี้ปิดแล้วครับ อันนี้เอาแหลงแล้ว มาบหกรรมแข่งกันนะครับหวานมุมนะครับ บอมขึ้นก่อนแล้วครับบอมขึ้นก่อนแล้วครับ บาด บาดอ้าวพี่น้องดู ผลประกอบการครับเอาหวานก่อนขึ้นก่อนครับ หวานมุมก่อนเขา
ไม่ขี้โกงเนาะก่อนขึ้นก่อน
ไม่ขี้โกงครับ
ไม่โกงใคร
ปึ๊บเอาแล้วครับตำมืออีกไอ้ยา
มือแล้วครับตำมือแล้ว
มา
ตำมือแล้ว
สงสัยไม่ขึ้นแพแล้วครับเอาขึ้นฝั่งทางนี้แล้วครับ ขึ้นแพน่าจะไม่ไหว ปึ๊บปึ๊บมาพี่น้องลากมาแล้ว ปึ๊บมา ปึ๊บ ปึ๊บประมาณ โอ้เป็น10อยู่ครับเป็น10โอ้ยยี่สกตัวนึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยี่ผสมในโอ้ใน
เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้10
อ๋อ
กว่า
นี่ครับในอีกตัวหนึ่ง
10 กว่าตัว
ปลาในปลายี่สกตัวนั้นหายไปเลยเนาะ
แค่มุมเดียวครับแค่มุมเดียวครับ
แล้วจะถอดยังไง
<laughs> มุมนั้นก็ขึ้นแล้วครับ2-3 ตัวอยู่ครับ
ในหรือยี่สุกที่ลำโพง
ไม่เยอะครับมุมนั้นไม่เยอะ
ในฮะปลาใน
ครับจะได้ยีสกด้วยครับตัวหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่ครับยีสก มุมนั้นก็เอาเหมือนกันครับเข้าไหม อ้าว3 4 5 6ตัวอยู่ครับโอ้
บะตังโกลเลย ปาโตปาโต
โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับ ขึ้นฝั่งไปเลยครับ แกบอกว่าต้องเล่นวิธีตามคลอง
แล้วจะเต้นมุนหมุน
เอาเราลุ้นครับตอนนี้แหละครับโพรงลึก
สมาวิจารณ์ไตรไหม
โอ้ โอ้โอ้โอ้ย ปาด นี่ครับมือเปล่ามือเปล่าชกไปช้อนเลยเมื่อกี้นะหมอนักมวยเก่า ชกไปช้อนเลยครับโดดขึ้นฟังปุ๊บชกเลยปุ๊บ ต่อยโดนดินใช่ไหมต่อยพลาดอ่ะตุ๊บเมื่อกี้นะ ดูน็อตทางนู้นครับขึ้นแล้วครับน็อตขึ้นแล้วครับบอสพี่น้อง ซุมยุม ซุมยุมครับ โอ้จับได้นอกแหบอส
ว่าอะไรมาอยู่นอกเฮงนี่
โอ้ยมันติดนอกแห
ว้าว ปล่อยไม่ได้ไหม
ปล่อยไหมโยม ปล่อยจริงๆ เอ้ยอย่าปล่อยนะ
นอกกราวสนั่น
ยีโซครับยีโซอุ้ยนี่ครับตัวแดงปัดเลยพี่น้อง มาจะบอกต้องใช้วิชาในคลองเขาว่าอย่างนี้แหละ
อู้ดู
โอ้โห อ๋อหลุด
ไปไหนวะ
ตามไม้ก่อนตามไม้ก่อน โอ้ย ยี่สกน่าจะหลายตัวครับ ตัวนี้
ให้มันโอบอ้าง
เย้
เดี๋ยวเขาไม่มีอะไรหวานอะไรข้างนอก
คือไอ้ไก่ใจเจ้าหนึ่งคนเรียน
เอา
โอ้เตะรุ่นกับฮู้
รวบแล้วรวบแล้วตรงนี้เปิดรูเปิด
พลิกมามือคะเนี่ย
อยู่ให้ไหมนี่
เชอรี่ไปแล้ว
มา รอลุ้นครับจะบอกว่าจะคุ้มค่าปลดไหม
คุมอยู่
เอ้ยคุ้มอยู่ยังไม่ทันเห็นเลยบอกคุ้มแล้วโอ้
ไม่เอาแหขึ้นบนโคกก่อน
มา
ให้คนบนโคกดึงให้
แกบอกว่าคุ้มอยู่
ไม่ใช่
ไล่ขายังไง
ขาปีนเอา
มาแกบอกจะรวบให้ดู เอาละครับเอาละครับ สู้กันกับงูเหลือมอยู่มั้งครับตอนนี้ เอา
โอ้มีแต่สบาย
โอ้สวาย
สบายจู
เอามา
สบายตรำอยู่เฮ้ยเกิดจูเฮ้ย
ฮึบฮึบ ดูครับโยกครับ
โอ้คืออยู่อ่ะ
เอาคืออยู่ยา
มาดะ นะดัดเครื่องเธอชนังตุจำ
ป้าให้สั่งเติมเครื่องรอแล้ว ไอ้ต้มน้ำรอแล้วว้า ว้า
ดึงนะ
ฮึบ
ต่อเปิด
เอา ดูผลประกอบการครับ สั่งต้มน้ำรอแล้วเป็นยังไงเนาะ
เปิดว่ะ
เปิด
โอ้เสียดาย
เสียดายอีกแล้ว
มันไปดีดอะไรข้างล่าง
นี่เด้อ ไอเนี่ยราก อันนี้นี่
บอกแล้วอย่าบอกให้ต้มน้ำรอเมื่อกี้นะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่จะเอาช็อตเด็ด
มันตกใจน้ำมัน
เฮ้ย ไม่รู้แกจะอุ้มอะไรให้ดูครับช็อตเด็ดนี่ มาเด็ดของแกครับเด็ดของแกเป็นยังไง
ยังออกยัง
มาเด็ดเด็ด
ได้ไม่ได้ก็เอาอะ
เอา ลูกข้างล่างด้วยข้างล่างด้วย โอ้แต่ได้เด็ดอยู่ครับ
พอได้ต้มน้ำอยู่
มีหน้าเราสั่งต้มน้ำรอเลย1 2 3 4 9ตัวครับ โยนมาอีก2 11ได้11ตัวครับที่โยนมาก่อน2นะเป็นปลาช่อนหนึ่งกับปลา ยี่สก ทางนู้นขึ้นสวายอีกแล้วครับ ตัวหนึ่ง มีไหมครับข้างล่างมีอีกไหม สองตัวครับ เอาน็อตเข้าฟังน็อตเข้าฟังทางนู้นโดนอะไรครับ ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ เอาปลาอะไรครับปลาอะไรครับ เอากำลังหาทางขึ้นเลยครับ ฮึบฮึบฮึบ เป็น
อ๋อรู้
เอ้ยอยู่ ปลาอะไร
ดังรู้ฮะนอตนู่นนะ
จาระเม็ดเหรอ
จารุเวท
เอาจาระเม็ดครับ ใช่ไหมยี่สก โอ้ยี่สก มองยังไม่ชัดครับ อ๋อยี่สกครับยี่สก บอมได้ปลานิลครับใสสวยอยู่ครับปลานิล นี่ครับเรือข้างหน้าบอมนะครับโพรงนั้นครับ รอลุ้นโพรงนั้นเขาจะแบ่งกันคนละครึ่งกับน็อตทางนู้นครับ แต่ยังไม่ถึงเวลาครับ อ้าวทางนู้นครับทางนู้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ข้างบนเป็นสวายข้างล่างเป็น โอ้ในยี่สก 4-5 ตัวอยู่ครับ ได้เรื่อยๆอยู่ครับ ต้องไล่จากโพรง อ้าวครับสองหนุ่มครับได้เวลาประชันกันแล้วคนละครึ่งทาง จวดเอาบอมมา เฮ้ยจวดเอ้ยกบกันพอดีเลยบาด กะจะไม่ให้รอดสักตัวเลยใช่ไหมนี่ <laughs> โอ้เอาจับแล้วดูน็อตโดนแล้วดู บาด
จับได้แล้วตัวหนึ่ง
เอา คนละครึ่งคนละครึ่งก็ว่างั้น เอารอลุ้นครับรอลุ้นครับโพรงนี้ เป็นโพรงใต้ต้นไม้ใหญ่ครับมันเป็นรากเข้าไปลึกด้วย เอารอลุ้นกันพี่น้อง ไปแยกแหแยกร่างกันก่อนพี่น้อง เข้าไปไล่นะครับ รอดูว่าจะมียี่สกตุ้มดำไหม โอ้โห <laughs> โอ้ดู ชนแหวูบวูบเลยครับ
รถปลาตายครับ
เอา
เราเงียบกริบเลยว่ะ นู้บาทาแท้นด
ดูพี่น้องดูเม็ด น็อตแหน็อตดูเม็ดข้างล่างบุบบุบอยู่ครับ ฝั่งบอมไม่เข้าครับบอมบอกไม่เข้า น็อตเอาไปคนเดียวใช่ไหม
บอกคนละครึ่งคนละ
<laughs> ฝั่งนู้นมีโดดบางอยู่ครับบอมครับบอมเข้าไหมโอ้ได้ปลาถังอีกหนึ่ง ปลานิล
ได้เป็นถังเลยครับ
ได้มาเป็นถังเอาน็อตตำแล้วครับตำแล้วครับ เราลุ้นครับน่าจะอยู่ฝั่งน็อตครับ ได้นินมาสอง
สองตัวครับ
ถังหนึ่งใบ ของแถมครับของแถม เขาบอกว่ามันมันขาวมันอวบมันมันด้วย <laughs> ยีสกยีสกไอ้ยา หลุดมือเนาะ
ไหนยังอีกตัวดิ
มีอีกตัวไหม ถ้าหลุดมือมา เอาแล้วครับเอาแล้วครับดูบอมเอามุมนี้ครับ ยี่สกมาสอง นี่ครับสองตัวอยู่ใต้ตอนี่ครับ ยี่สกยี่สก ตัวงามอยู่
โลกว่า
ตัวประมาณโลกว่า อ่ะน็อตจะขึ้นแล้วน็อตจะขึ้นแล้ว ดูผลประกอบการครับผมบอกไม่เข้าครับเข้าแต่ทางน็อต มาค่อยๆขึ้นมาแล้วครับปลาน่าจะไปอยู่ที่เพลาหมดแล้วครับ มีสวายอยู่ครับสวาย มันเป็นรากไม้ด้วยพี่น้อง ปึ๊บ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับปึ๊ดอ้าว
ว่ามาเกียล้อชุดนี้หนู
มาดูครับเป็นจังไดครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหทั้งยี่สกทั้งอะไรครับเต็มอันเนี้ยนู่ อ้าว ปลาสวายกับยี่สกนะครับ หลายตัวอยู่ครับ มาดูใกล้ๆครับเดี๋ยว นับดูก่อนพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9เกือบ20ตัวประมาณ18 19ตัวนี่แหละ ไอ้เนี้ย น็อตเอาปลาเข้ากระชังแล้วน็อตน่าจะเกิน30อยู่มั้งเนาะ จะเกินได้ตั้งหลายรอบแล้วฝั่งนู้น น่าจะเกิน30โลอยู่ครับทางนู้น มาตัวเฉลี่ยกันไปครับ ปลาหนังน่าจะหมดแล้วครับ เหลือปลาเก็ดก็เป็นยี่สกกะนิน นะครับ ก็ เก็บกันไปเรื่อยๆอยู่พี่น้อง หวานกันนานแล้วครับจะเที่ยงแล้วครับตอนนี้ ก็เอามาฝากกันแค่นี้แหละครับเดี๋ยวรอติดตามบ่อต่อไปพี่น้องมีต่อครับที่สุรินทร์ต่อครับบ่อต่อไป ดุเดือดแน่นอนครับ ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับพี่น้องสวัสดีครับผม พี่น้องเอา ให้ผมไปต้มซดน้ำร้อนๆว้าดพี่น้อง บอกให้ผมเมื่อวานบอกอยากกินไม่หมดเลยยังจะให้อีกแล้วบ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกทั้งนั้น <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกทั้งนั้นโอ้ เอาขอบคุณหลายๆพี่น้อง